ร่วมกันพูสูบตวไม่ลงปิ้งร่วมกันนี่มัวอีกแรงเนอะร่วงเขาดูเขาเนองเขาดูเขาพูดขนาดส่วมาขอไม่ได้

ไม่สมควรข้นตุตกยิ้งเข่าเลยหายไปก็หายไปไม่งั่นก็ยิ้งไปเลยอันนี้เออกระโดดมันก็มันดูกลั่งไอ้เจ้ามันดูกลังสวยงามเลยหยุดคือยม่ได้ถตายเลยเขาดูไปแล้ว

một quả cam đó tháo ơi cập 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 đi nhưng mà không được đi nhưng như vậy cũng được cũng để là bạn đi từ mưa người đi vào cắt đó cái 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 cái

đó rồi là chỉ mấy cái đó thôi thôi đó lắm không có bên nào

ย uh, <th> ังเหมือนสองด้วยนะครับสรุปหมบเอาปุ๋ย้วนี้ยันตยังไงดิฮะมีครบครั่งแล้ว

Hãy ở cho kênh Ghiền anh Gõ Để không bỏ lỡ những cái cái dẫn